สวัสดีค่ะ มาเจอครูดีอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้ในหน่วยที่สอง อากาศและชีวิตของสัตว์นะคะ ก่อนที่นักเรียนจะได้ไปเรียนรู้เนื้อหานะคะ เรามาทราบตัวชี้วัดกันก่อนค่ะว่ามีอะไรบ้าง มาดูตัวชี้วัดแรกเลยค่ะ บรรยายสิ่งที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิต และการเจริญเติบโตของมนุษย์และสัตว์ โดยใช้ข้อมูลที่รวบรวมได้นะคะ สอง ตระหนักถึงประโยชน์ของอาหาร น้ำ และอากาศ โดยการดูแลตนเองและสัตว์ให้ได้รับสิ่งเหล่านี้อย่างเหมาะสม สาม สร้างแบบจำลองที่บรรยายวัฏจักรชีวิตของสัตว์ และเปรียบเทียบวัฏจักรชีวิตของสัตว์บางชนิด สี่ ตระหนักถึงคุณค่าของชีวิตสัตว์ โดยไม่ทำให้วัฏจักรชีวิตของสัตว์เปลี่ยนแปลงไปนะคะ มาดูบทที่หนึ่ง ปัจจัยในการดำรงชีวิตของมนุษย์และสัตว์ ปัจจัยที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตของมนุษย์มีสามประการด้วยกันนะคะ มาดูประการแรกเลยค่ะ อาหาร ประการที่สอง น้ำ และประการสุดท้ายนะคะ อากาศค่ะ หากมนุษย์ไม่รับประทานอาหารเป็นเวลาสามสัปดาห์จะตายหรือไม่คะนักเรียน ช่วยครูคิดนะคะ อาหารเป็นสิ่งที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย ช่วยทำให้ร่างกายเจริญเติบโต และดำรงชีวิตอยู่ได้ อาหารที่มนุษย์ควรรับประทานและมีประโยชน์ต่อร่างกาย คืออาหารห้าหมู่นะคะ หมู่ที่หนึ่ง นมไข่เนื้อสัตว์ต่างๆ ให้สารอาหารประเภทโปรตีน ช่วยให้ร่างกายเจริญเติบโต ซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ หมู่ที่สอง ข้าว แป้ง เผือกมัน และน้ำตาล ให้สารอาหารประเภทคาร์โบไฮเดรต ช่วยให้พลังงานแก่ร่างกาย หมู่ที่สาม พืชผักต่างๆ ให้สารอาหารประเภท วิตามินและเกลือแร่ ช่วยเสริมการทำงานของร่างกายให้ปกติ ช่วยสร้างภูมิต้านทานโรค หมู่ที่สี่ ผลไม้ต่างๆ ให้สารอาหารประเภท วิตามินและเกลือแร่ ช่วยเสริมการทำงานของร่างกายให้ปกติ ช่วยสร้างภูมิต้านทานโรค หมู่ที่ห้า ไขมันจากพืชและสัตว์ ให้สารอาหารประเภทไขมัน ช่วยให้พลังงานและให้ความอบอุ่นแก่ร่างกาย ในหนึ่งวัน มนุษย์ควรรับประทานอาหารวันละสามมื้อ ได้แก่ มื้อเช้า มื้อกลางวัน มื้อเย็น อาหารเช้าเป็นมื้ออาหารที่สำคัญที่สุด เพราะขณะที่นอนหลับ ร่างกายจะไม่ได้รับสารอาหารทั้งคืน เมื่อตื่นนอน ร่างกายจึงต้องการสารอาหาร เพื่อให้ได้พลังงาน และใช้ในการทำกิจกรรมต่างๆ ตลอดทั้งวันนะคะ มาดูตัวอย่างเมนูอาหารเช้าที่ควรรับประทานอาหาร เช่น หนึ่ง โจ๊กหมูใส่ไข่ สอง ต้มเลือดหมูใบตำลึง สาม อาหารธัญพืชกับนมจืด สี่ แซนด์วิชไก่ ห้า ข้าวไข่เจียวใส่ผักราดข้าว หก สลัดผักผสมเนื้อไก่ ทำไมมนุษย์ต้องดื่มน้ำ มนุษย์ควรดื่มน้ำสะอาดวันละ หกถึงแปด แก้วหรือตามที่ร่างกายต้องการ มาดูประโยชน์ของน้ำนะคะว่ามีอะไรบ้าง น้ำช่วยให้ร่างกายสดชื่น น้ำช่วยควบคุมอุณหภูมิของร่างกาย น้ำช่วยในการขับถ่ายของเสีย และน้ำช่วยกระตุ้นการไหลเวียนของโลหิต การดื่มน้ำอย่างไรให้ดีต่อสุขภาพ หนึ่ง ดื่มน้ำสะอาดและมีอุณหภูมิปกติ สอง ค่อยๆจิบน้ำ อย่าดื่มน้ำทีละมากๆ สาม หลังตื่นนอนดื่มน้ำหนึ่งแก้ว สี่ หลังอาบน้ำดื่มน้ำหนึ่งแก้ว ห้า ก่อนทานอาหาร สามสิบ นาที ดื่มน้ำหนึ่งแก้ว หก หลังทานอาหารดื่มน้ำหนึ่งแก้ว เจ็ด ก่อนเข้านอนดื่มน้ำหนึ่งแก้ว หากมนุษย์กลั้นหายใจเป็นเวลานานๆ จะตายหรือไม่ นักเรียนมาดูนะคะว่าลักษณะของอากาศเป็นอย่างไร อากาศอยู่รอบๆตัวเรานะคะ สามารถถ่ายเทได้ตลอดเวลา นอกจากนี้อากาศยังต้องการที่อยู่ อากาศไม่มีสี อากาศไม่มีรส และอากาศไม่มีกลิ่นนะคะ อากาศประกอบไปด้วยแก๊สต่างๆ เช่น แก๊สไนโตรเจน แก๊สออกซิเจน แก๊สอื่นๆ รวมทั้งฝุ่นละอองและไอน้ำ ความสำคัญของอากาศต่อการดำรงชีวิตของมนุษย์ มนุษย์ต้องการอากาศในการหายใจ เพราะแก๊สออกซิเจนที่อยู่ในอากาศมีความสำคัญต่อระบบอวัยวะต่างๆในร่างกาย หากร่างกายได้รับอากาศไม่เพียงพอ อาจทำให้เกิดอาการต่างๆ เช่น อ่อนเพลีย ปวดกล้ามเนื้อ มึนศีรษะ หายใจไม่สะดวก ระบบการไหลเวียนโลหิตผิดปกติ อาจหมดสติ อาจทำให้ถึงตายได้นะคะ มนุษย์มีการเจริญเติบโตและดำรงชีวิตอยู่ได้ เพราะได้รับประทานอาหาร ดื่มน้ำสะอาดและมีอากาศหายใจทุกๆวันนะคะ หากมนุษย์ไม่รับประทานอาหารเป็นเวลาสามสัปดาห์จะตายหรือไม่ มนุษย์สามารถมีชีวิตอยู่ได้ประมาณสามสัปดาห์โดยไม่กินอาหาร จากนั้นร่างกายจะซูบผอมอ่อนเพลียแล้วเสียชีวิตได้ ทำไมมนุษย์ต้องดื่มน้ำ เพราะน้ำเป็นส่วนประกอบของร่างกาย ช่วยทำให้ร่างกายทำงานได้ปกติ หากมนุษย์กลั้นหายใจเป็นเวลานานๆ จะตายหรือไม่ หากมนุษย์ขาดอากาศหายใจเพียง สี่ถึงห้า นาที อาจทำให้การทำงานของสมองผิดปกติไปตลอดชีวิต และจะทำให้ตายได้นะคะ ปัจจัยที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตของสัตว์มีสามประการ หนึ่ง อาหาร สอง น้ำ สาม อากาศค่ะ น้ำ สัตว์ทุกชนิดต้องการกินน้ำ เพื่อให้ร่างกายทำงานปกติและดำรงชีวิตอยู่ได้ เพราะน้ำเป็นส่วนประกอบสำคัญของร่างกาย หากขาดน้ำเป็นเวลานานๆ สัตว์จะตายได้นะคะ มาดูอากาศค่ะ สัตว์ทุกชนิดใช้อากาศในการหายใจ เพื่อทำให้อวัยวะในร่างกายทำงานเป็นปกติและดำรงชีวิตอยู่ได้ค่ะ สำหรับวันนี้ครูขอจบการอธิบายเนื้อหาในบทที่หนึ่ง ปัจจัยในการดำรงชีวิตของมนุษย์และสัตว์เพียงเท่านี้นะคะ นักเรียนอย่าลืมกลับไปทบทวนเนื้อหาที่เราเรียนมานะคะ เดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้าในบทที่สอง วัฏจักรชีวิตของสัตว์กับครูรีอีกครั้งนะคะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ